ภาษี Vlog อี พี นี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปไปซื้อสูทที่สูทคิวฮะ ฉลองแคมเปญ Easy E-Receipt ของภาครัฐฮะ ไปกัน เนี่ยกำลังไปเลยฮะจบแล้ว
ทำไมทำไมต้องไปใช้ Easy E-Receipt มัน
ทำไมต้องไปใช้ Easy E-Receipt เพราะผมเป็นผู้เสียภาษีฮะ จุดเริ่มต้นของ Easy E-Receipt จริงๆมันมันมีมานานแล้วคุณ ถ้าคุณทันไม่แน่ใจคุณทันหรือเปล่า แม่งมีแบบเมื่อก่อนแรกๆมันชื่อช็อปช่วยชาติ เขาจะออกแคมเปญมากระตุ้นทุกสิ้นปี ให้คนแบบไปซื้อของเพื่อลดหย่อนภาษีโดยสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ หมื่นห้าพัน เว้ยให้คุณไปซื้อ หมื่นห้าพัน แล้วก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งปีแรกๆคนจะงงมากว่าซื้อมาลดหย่อนภาษีคืออะไร จริงๆมันคือค่าลดหย่อนตัวหนึ่งก็เหมือนเราไปซื้อประกันซื้อกองทุนอะไรแบบนี้แหละครับเราเอามาลดหย่อนภาษีกระตุ้นให้คนซื้อฮะแบบซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีคนก็แบบอยากจับจ่ายใช้สอยเนาะคือภาครัฐเนี่ยเขาได้อะไรก็ตุ้นเศรษฐกิจแล้วกันเรียกง่ายๆคือมันเป็นกลไกของรัฐแล้วกันที่เขาใช้พวกค่าลดหย่อนฮะในการกระตุ้นให้คนอยากจับจ่ายใช้สอยคือคนเราอ่ะโดยพื้นฐานคือคนเราไม่ได้อยากเสียภาษีอยู่แล้วนะถ้ามีอะไรมากระตุ้นเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยใช้สิวะแล้วการใช้แบบนี้เนี่ยรัฐแน่นอนฮะรัฐก็เสียเงินภาษีคือเก็บภาษีได้น้อยลงจากฝั่งของภาษีเงินได้เนาะแต่รัฐก็ได้การกระตุ้นเศรษฐกิจได้แวตได้อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นในมุมผู้ประกอบการการจับจ่ายใช้สอยที่มันเพิ่มขึ้นก็ดีขึ้นนั่นคือที่มาที่ไปของ Easy E-Receipt ณ ปัจจุบัน ซึ่งกลไกของแม่งก็จะเยอะมากกติกาแล้วกันก็จะเยอะก็จะมีของที่ห้ามซื้อมีแบบต้องเอกสารต้องใช้อ่ะปัจจุบันต้องใช้เป็น e-tax invoice อะไรเงี้ยครับปีนี้อาจจะมีแบบความยากอีกนึงคือต้องมี โอ ท็อป ด้วย
พี่หนอมอธิบายการใช้งานของ
อืม
Easy E-Receipt หน่อยครับว่ามันลดหย่อนยังไง
มันลดหย่อนยังไงใช่ไหมครับมันก็คือค่าลดหย่อนซึ่งทุกทุกเงินที่คุณจับจ่ายใช้สอยไปเนี่ยคุณเอามาเรียกว่าเป็นค่าลดหย่อนในการลด ลดหย่อนภาษีดังนั้นเวลามันจะลดภาษีได้เนี่ยมันไม่ได้ใช้แล้วลดได้เลยนะมันจะลดได้ตามอัตราภาษีที่คุณเสียถ้าคุณเสียภาษีคืออัตราภาษีบุคคลธรรมดามีตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าอัตราของคุณน่ะ เสียต่ำคือคุณเป็นคนที่เป็นผู้เสียภาษีแหละแต่คุณเสียภาษีไม่สูงคือแบบอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณใช้ไป สามหมื่น เนี่ยมันก็จะช่วยลดภาษีให้คุณได้ตามอัตรานั้นเช่นถ้าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ลดได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามพัน ถ้าคุณแบบไปใช้บวกอีก สองหมื่น ที่มันเป็นของ โอ ท็อป ของวิสาหกิจต่างๆเนี่ยรวมกันเป็น ห้าหมื่น คุณก็ลดได้ตามเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ดีนั้นจำนวนเงินที่คุณใช้กับภาษีที่คุณประหยัดได้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆคือมันเหมือนคุณซื้อของและคุณได้ส่วนลดเป็นภาษีกลับมาก็ได้ถ้าคุณเสียภาษีเยอะครับ เสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคุณก็ประหยัดภาษีได้เยอะกว่าก็คือตามการจับจ่ายใช้สอยพูดง่ายคือถ้าคุณเป็นคนมีเงินเสียภาษีเยอะนโยบายนี้เหมาะกับคุณให้คุณใช้เงินในช่วงนี้แต่ถ้าคุณเสียภาษีไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ค่อยมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่อาจจะต้องพิจารณาดีๆเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณเป็นคนใช้จ่ายเกินตัวได้ ก็เลือกเอา
และแล้วเราก็มาถึง
โอเคตอนนี้เราถึงนี่ฮะสูทคิ้วพระรามสามเรากำลังจะมาใช้ Easy E-Receipt ก็คือเราจะมาตัดสูทซึ่งสูทคิ้วเนี่ยเขาสามารถออก e-Tax ได้ตามโครงการของรัฐดังนั้นเราก็เลยสามารถจะตัดสูทจ่ายเงินและเอา e-Tax Invoice ไปลดหย่อนภาษีได้อันนี้เป็นความตั้งใจพูดแบบสารภาพผิดคือจริงๆตั้งใจแต่ปีที่แล้วที่มาถ่ายพี่สนเว้ยตั้งแต่ต้นปีที่แล้วว่าจะมาตัดสูทแล้วก็ล่วงเลยผ่านมาอีกปีหนึ่งฮะเพิ่งได้มา
วันนี้แล้วก็คือจะมาสาธิตการใช้
จะมาทำให้ดูว่าเวลาขอ Easy E-Receipt เขาขอกันยังไงอ่ะไปลองดูกันไป มาตัดสูทครับไอ้มันมีสูทสำเร็จกับตัดใช่ไหมครับราคามันต่างกันยังไงบ้าง
ก็ถ้าของเราค่ะจะมีเป็นสูทสำเร็จรูปกับสั่งตัดนะคะ ถ้าราคาค่ะสำเร็จรูปสตาร์ทสามพันเก้าร้อยถึงห้าพันหนึ่งร้อย
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสั่งตัดค่ะเอ่อหกพันหกนะคะ ก็เป็น basic collection นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้น
สามพันเก้าคือครึ่งแค่แค่สูทหรือว่ารวมกางเกงด้วยครับ
รวมกางเกงด้วยค่ะใช่
อ๋อสามพันเก้ารวมกางเกงด้วยหกพันหกก็รวมกางเกงด้วย
รวมกางเกงด้วยค่ะมีสูทหนึ่งกางเกงหนึ่งในเซ็ตอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ โอเคผมลองแบบอันนี้ก่อนแล้วกันนะแบบสำเร็จรูปก่อนก็ได้ได้ครับ
ดู ได้
มา เอออันนี้อันนี้โอเค
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับอันนี้ขอ อี ซี ได้จ่ายบัตรได้
ได้ค่ะ ใช่ค่ะชำระบัตรได้ไม่มีชาร์จขออนุญาตนะคะ
โอเค ได้ บัตร
เอ่ออันนี้คือมาสาธิตการใช้ Easy ใช้สิทธิ์
ใช้เงิน ใช้สิทธิ์ Easy Receipt
ครับ
อยากรู้ว่าต้องกรอกอะไรยังไงบ้าง
อันนี้หนูคือบัตรก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปส่วนของเราค่ะจะเป็นตัวแบบฟอร์มออนไลน์คุณผู้ชายสแกนตัว
ได้ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ลิงก์นี้ได้เลยใช่ค่ะ ก็เอ่อพอสแกนไปก็จะเป็นแบบฟอร์มกำกับภาษีนะคะ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวปกติได้เลยค่ะเอ่อขั้นตอนสุดท้ายเขาจะให้แนบเป็นใบเสร็จที่ชำระเงินไว้นะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วก็แนบลงไป เป็นรูปถ่ายใช้ใช้รูปถ่ายเมื่อกี้ก็ได้
ถ่ายได้ใช่ไหม
ภายในสิบสี่วันทำการนะคะของกำกับภาษี
ได้ได้ นี่เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นฟอร์มให้กรอกเลย
อ่า
ผมกรอกอ่ะสิบสี่วันทำการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะส่งตามอีเมลที่ระบุไป
ได้ครับแล้วถ้าเกิดไม่ได้ทำไงอ่ะมีไหมมีแบบคนมาโวยวายไหม ขอใหม่อ่ะ
ถ้าปกติก็ถ้าสมมติว่าไม่ได้รับอีเมลค่ะ ก็ติดต่อเบอร์ call center สุดคิวได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเช็คข้อมูลให้หรือว่าเข้าดูในไฟล์ขยะก่อนก็ได้ค่ะถามว่ามีหรือเปล่า
อืม ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้อีเมลก็โทรมาเช็คกับเขาอีกทีหนึ่งก็ได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนกด submit ก็อยากให้ recheck ก่อนค่ะว่ากรอกข้อมูลถูกไหม อย่างเช่นถ้าข้อมูลผิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันเนี้ยเราจะแก้ไขเองไม่ได้
ถ้าสมมุติว่ากรอกผิดไปแล้วไปแก้ไขได้ไหมฮะ
ถ้ากรอกไปแล้วกด submit ไปอะค่ะ จะแก้ไขไม่ได้ก็ต้องติดต่อ call center อย่างเดียวเหมือนกัน
อ่า
อันนี้สำคัญนะคือคือทุกที่แหละก่อนที่จะกรอกเช็คข้อมูลให้ดีเพราะผิดแล้วมันผิดเลย
อืม
ไม่มันไม่ต้องไปเสียเวลากับระบบเขาด้วยเดี๋ยวนะอ๋อเขาให้อัปโหลดเขาให้อัปโหลดใบเสร็จเข้าไปด้วยเมื่อกี้เราถ่ายรูปใบเสร็จ
อ่า ถ่ายถ่ายได้ไหมมัน
ได้เนี่ย
อ่าให้ดูว่า
อันนี้เขาให้อัปโหลด
อันนี้คือใบเสร็จนะครับ
อันนี้คือใบเสร็จยาวมากนี่เขาให้อัปโหลดใบเสร็จเข้าไป แล้วก็กด submit นี่ฮะ
อ่ากดอัปโหลด
เรียบร้อย
โอเค
อันนี้เขา record แล้วครับเรียบร้อย ขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเวลาใช้เงินนี่มันเร็วๆนะฮะ
รอ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เล่าให้ฟังหนะครับเมื่อกี้ไปโดนอะไรมาบ้าง
ไปโดนสูทมาสองตัวครับตัวละ สี่พัน กว่าก็จริงๆมันไม่เรียกว่าสองตัวสิมันต้องเรียกว่าสองชุดเพราะมันทั้งสูทและกางเกงซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะคือด้วยคุณภาพด้วยการทำงานที่เป็น professional ไม่แพงแล้วก็ได้ใช้งานจริงสูทเนี่ยตัวหนึ่งมันตัดทีอ่ะคุณใช้งานนานเท่าไหร่ปีสองปีอ่ะอย่างน้อยนะซึ่งผมว่าคุ้มค่า
พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่พี่เข้าไปวัดตัวแล้วเขาทักอะไรยังไงพี่บ้างอะ
อืม คือไอ้ที่เซอร์ไพรส์อันดับแรกคือเราเข้าไปวัดตัวไม่ใช่สิยังไม่เข้าไปเลยเขาถามว่าอันนี้ผอมลงกว่าปีที่แล้วไหมคะคือเขาจำได้ว่ามาถ่ายพี่สน ในรายการ รายการหนึ่ง <laughs> รายการรายการหนึ่งที่มาถ่ายพี่สนตอนนั้นครับก็เขาก็ถามว่าแบบผอมลงไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จำไซส์ได้เขาก็หยิบมาตามตามไซส์อะไรเงี้ยให้เลยก็แบบเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเฮ้ยรู้เลยแล้วก็เวลาตัดสูทอะผมมาเคยตัดสูทแบบสั่งตัดเนาะเขาก็ต้องมาวัดแบบละเอียดแต่ว่าเนี่ยด้วยความเป็นสูทสำเร็จด้วยเขาเขาเขาแค่อะไรอะแค่พับข้อมือพับข้อเท้าแล้วเขากะได้เลยว่ามันประมาณกี่เซนอะคือปกติเวลาตัดสูทคุณนึกภาพออกนะเขาจะใส่วัดมาวัดทั้งตัวคุณข้อมือข้อเท้าความยาวช่วงไหล่ช่วงอกอะไรเงี้ยทั้งหมดแต่เนี่ยเขาแค่แบบกะดูได้แค่เขาพับแล้วเขารู้เลยว่าประมาณเท่านี้ก็คือแสดงว่าเขาเป็นมือทองอืมมีพลังพิเศษประมาณนึง
ค่อนข้างมือแม่น
มือแม่นมือแม่นแล้วเขาแล้วที่ดีอ่ะอันเนี้ยส่วนตัวไม่มีปัญหาอย่างหนึ่งคือผมว่าเป็นคนซื้อของไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ว่ายังไงผมมาชอบฟังคำแนะนำเว้ยก็จะถามว่าแบบอะไรดีเขาเลือกมาปั๊บแม่งโดนด้วยพอเราได้ปั๊บอ่ะแม่งตรงกับที่เราอยากได้คือเราอยากได้สีดำเขาเรียกสีมืดตัวสีสว่างตัวเงี้ยเขาเลือกมาในในแบบที่เราอยากได้เลยแล้วก็ทำงานเร็วมากคุณเร็วขนาดไหนอ่ะเราเจอกันบ่ายโมงนิดๆก็บ่ายโมงเนี่ยยังไม่บ่ายสองเงินหมดแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs> ทำเรียบร้อยแล้วโทษทีโทษทีเออใช่ทำเรียบร้อยพูดอะไรปะเนี่ย
ทำเร็วมากเออ
<laughs> ยังไม่ถึงบ่ายสอง
เราเข้าไปน่าจะประมาณบ่ายโมงสิบห้า
บ่าย ใช่ก็คือประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะเสร็จหมดเพราะมันต้องรวมแบบเปลี่ยนชุดอ่าลองอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จหมดเรียบร้อยอืมดีมากแนะนำฮะใครสนใจตัดสูทว่องไวแล้วก็ถ้ารีบใช้ด่วนอะไรเงี้ยเขามีเขามีให้ด้วยนะเมื่อกี้มีลูกค้ามาคนนึงก็ถามแบบใช้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
แนะนำครับ
เขาก็มีแบบบอกด้วยว่าเฮ้ยถ้าใช้เมื่อไหร่ก็บอกเขาได้นะดูเขาเหมือนกับ support ลูกค้าประมาณนึงเลยซึ่งค่อนข้างดีอืม
บอกบอกชื่อชื่อแบรนด์อะไรอันนี้ใช่ไหม
อย่าลืมฮะชื่อแบรนด์สูทคิ้วฮะเนี่ยมีหลายสาขานะครับ search เลยฮะสูทคิ้วเดี๋ยวขึ้นเป็น โลโก้ให้
เดี๋ยวจะไปใช้สิทธิ์กันต่อวันนี้ก็คือวันใช้สิทธิ์เลยเดี๋ยวจะไปซื้อรองเท้ารองเท้าผ้าใบ
ใช่ ครับ
เป็นตัวที่ฮิตที่สุดณเวลานี้เลย
คือเอาจริงๆนะนี่ผมพูดเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังถ้าแบบไม่ดูอยู่โดยเฉพาะแฟนคุณนะถ้าแฟนคุณดูอยู่เนี่ยคือผมจะบอกว่าเขาตั้งใจจะไม่ซื้อรองเท้าแล้วเขาก็พยายามจะมาป้ายคนอื่นให้คนอื่นซื้อเหมือนเหมือนเป็นความสุขตอนแรกผมไม่ได้อยากได้เขาส่งมาจนผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยต้องซื้อว่ะเออซื้ออะไรวะนี่พี่สามารถใส่นะครับแล้วพี่ดูตัว smart ขึ้นครับเพราะว่ามันจะมี support ให้พี่รู้สึกว่าหลังพี่ตรง
เพราะมันของดี
อะลองคือยี่ห้อนี้อยากได้มานานแล้วแต่ปัญหามันคือแพงเออผมรู้สึกว่ามันแพงไปแต่ว่าลองสักครั้ง
ครับ
ให้เราได้รู้ประมาณนี้ไป
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไร
ใช่โอ้แต่นี้เขาไม่ได้สปอนนะแต่เต็มที่ไปฮะ เสียเงินอีกแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ของแพง อันนี้ออก e-Tax ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่ครับผมแต่ถ้าลูกค้าชอบกระชับก็ใส่ได้ครับแต่ว่าต้องอาจจะต้องลองเดินดูก่อนว่าปลายเท้าชนไหม
ไป e-Tax แล้วฮะ นี่ต้องสร้างบัญชีด้วย อุ้ยทันปะทำไมนี่ต้องให้สร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ ทุกที่ก็ต้องเป็นแบบนั้นหมด
อ่า
โอเคชื่อนามสกุลกรอกภาษาไทยได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
โอเค ได้ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะผมขอตรวจสอบข้อมูลนิดนึง
ได้ครับเฮ้ยผมสรุปเรื่องหนึ่งที่ที่คิดว่าน่าจะสำคัญกับคนใช้งาน e-Tax ก็คือทุกที่ใช้ e-Tax อ่ะมันจะต้องไปเหมือนกับลงทะเบียนหรือกรอกข้อมูลก่อนเสมอเขาทุกที่น่าจะน่าจะคล้ายกันคือพอคุณซื้อของเสร็จแล้วกับหน้าร้านเขาเนี่ยเขาจะให้คุณสแกน คิว อาร์ Code เพื่อไปกรอกข้อมูลเข้าระบบเขาข้อมูลสำคัญที่คุณต้องกรอกแล้วไม่พลาดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม จุดชื่อนามสกุลหนึ่งที่นะฮะเลขบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้ก็ต้องตรงกับเราแล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่อยู่ซึ่งที่อยู่เนี่ยในมุมการใช้งานจริงคือขอให้เป็นที่อยู่ที่ติดต่อได้คือที่อยู่จริงๆจะตามบัตรประชาชนก็ได้จะตามที่อยู่อาศัยก็ได้แล้วแต่ที่ตัวเองสะดวกอันนี้คือข้อมูลที่ต้องกรอกแล้วไม่พลาดแล้วก็ทุกที่น่าจะคล้ายกันคือมันอาจจะไม่ได้ e-Tax ทันทีเลยมันก็คือพอกรอกเข้าระบบเสร็จแล้วเนี่ยเขาน่าจะต้องไปไปเคลียร์ให้มันเป็นให้ให้มาเป็นมันต้องไปเคลียร์ให้มาเป็น e-Tax อีกทีนึงน่าใช้เวลาประมาณเนี่ยฮะแล้วแต่ที่บางทีก็หนึ่ง สองวันวันสองวันหรือว่าบางที่อาจจะเจ็ดวันสิบสี่วันก็แล้วแต่ที่ว่าระบบบัญชีเขาเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังอีกทีหนึ่งที่ต้องจัดการแล้วก็สิทธิ์ที่ใช้ได้นะอย่าลืมนะปีนี้มันจะพิเศษนิดนึงคือมันใช้ถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดใครดูคลิปนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราซื้อเราซื้อของฟุ่มเฟือยหรือเปล่าซื้อของใช้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมติใครก็ตามที่เสียภาษีแล้วมีการซื้อของประจำวันถ้าคุณอยากจะเก็บเล็กผสมน้อยก็ได้นะก็คือคุณแค่ขอ e-Tax ทุกครั้งที่คุณซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยตามอะไรต่างๆที่คุณไปตามร้านอาหารบางร้านเนี่ยที่คุณไปทานเป็นประจำอยู่แล้วถ้าเขามี e-Tax คุณก็เก็บยอดจากตรงนั้นก็ได้สะสมมาก็ใช้ใช้เงินกับสิ่งที่เราใช้บ่อยก็ได้ครับมันจะได้ไม่ใช้จ่ายเกินตัวอันนี้สำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากซื้ออะไรมากแต่ว่าฉันอยากได้ก็ก็ซื้อพวกนี้แต่อย่างเราเราใช้จ่ายเกินตัวครับ
มีคนถามครับพี่หนอมว่าถ้าสมมุติว่าซื้อของตามอินเทอร์เน็ตเนาะตามแพลตฟอร์มต่างๆแล้วของมันยังมาไม่ถึงมันเป็นเป็น
อืมอืม อืม
pre-order อย่างเงี้ย
อ่ะ
มันรอเดือนนึงเงี้ย
ครับ
สมมุติว่าของมาส่งสักเดือนมีนาอย่างเงี้ยมันใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไหมอ่ะ
จุดสำคัญคือจ่ายเงินแล้วออกใบกำกับภาษีให้หรือเปล่าซื้อของอ่ะมันมีมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือใบกำกับภาษีออกเมื่อไหร่ถือว่าใช้ได้ก็คือถ้าใบกำกับภาษีมันออกภายในเวลาที่กำหนดก็คือภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แล้วคุณจ่ายเงินไปแล้วใช้ได้ถ้าเป็น pre-order นะอันนี้อันนี้แบบในมุมฝั่ง pre-order แต่สิ่งที่ต้องระวังเรื่องนึงคือของแม่งไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยจะเสียสิทธิ์นะคือเหมือนเขาเขายกเลิกเขายกเลิกไปสิทธิ์ที่คุณจะเอาไปใช้แม่งอาจจะใช้ไม่ได้เลยพวกแบบเครื่องฟอกอ่ะมีบางคนก็ซื้อเครื่องฟอกตอนนี้มันไม่ได้ภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์อยู่แล้วแต่ว่าใบกำกับภาษีออกก่อนได้ถ้ามีหลักฐานเป็นใบกำกับภาษีหลักฐานการซื้อครบได้ในฝั่งซื้อของก็ทำได้แต่ฝั่งบริการอ่ะอาจจะไม่ได้เพราะบริการเนี่ยเวลาออกใบกำกับภาษีคือมันต้องมันต้องรับบริการเสร็จแล้วอ่ะถึงจะออกใบกำกับภาษีรับบริการเสร็จแล้วเราค่อยจ่ายเงินแล้วค่อยออกใบกำกับภาษีอืมก็อาจจะต่างกันนิดนึง พอแล้วฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนที่ดูจับจ่ายใช้สอยอย่างมีความสุขแล้วก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปสอนเรื่อง e-Tax เพิ่มเติมก็ไปดูได้พี่หนอมมีสรุปไว้หลายคลิปอยู่ก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับอย่าลืมฮะก็ถ้าดูตรงนี้ฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม TAXBugnoms ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำภาษี Vlog ไปเรื่อยๆนะครับทำรายสะดวกแต่ว่าทำทุกครั้งที่มีคอนเทนต์ดีๆสม่ำเสมอแล้วก็ลูกค้าเข้าได้ตรงนี้สำคัญสุดสวัสดีครับ